คริปโตเทส สองพันยี่สิบเอ็ด Facebook ประกาศอัดฉีดโครงการเมตาเวิร์สด้วยเงินทุนถึง หนึ่งจุดหก พันล้านบาท ข่าว Cryptocurrency Facebook แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียยักษ์ใหญ่ประกาศแผนที่จะทำการพัฒนาเมตาเวิร์สของตัวเองด้วยความช่วยเหลือจากหลายฝ่าย ทั้งนี้เพื่อทำการปรับปรุงประสบการณ์ออนไลน์ของผู้ใช้งาน โดยมีการจัดสรรเงิน ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ หนึ่งจุดหก พันล้านบาท สำหรับการทำวิจัยและโครงการพันธมิตรตามการประกาศของบริษัทระบุว่า Facebook เลือกที่จะไม่พึ่งพาบริษัทเดียวในการสร้างโครงการแต่จะเน้นไปที่การร่วมมือกับฝ่ายต่างๆรวมถึงผู้กำหนดนโยบายผู้เชี่ยวชาญและพันธมิตรในอุตสาหกรรมเพื่อทำสิ่งนี้ให้เป็นจริง อย่างไรก็ตามเงินทุน ห้าสิบ ล้านดอลลาร์จะนำไปใช้ในงานวิจัยทั่วโลกเป็นหลักและทำการเชื่อมต่อกับพันธมิตรโครงการเพื่อตรวจสอบให้แน่ใจว่าผลิตภัณฑ์นี้ได้รับการพัฒนาอย่างถูกต้อง ทั้งนี้เมตาเวิร์สของ Facebook จะทำงานโดยให้ผู้ใช้ร่วมมือกันได้ผ่านโลกเหมือน คุณสามารถออกไปเที่ยวทำงานเล่นเรียนรู้สร้างสรรค์และอื่นๆอีกมากมายร่วมกับเพื่อนของคุณไม่ใช่เพียงการใช้เวลาในช่วงออนไลน์มากขึ้น แต่เป็นการทำให้เวลาระหว่างพวกคุณที่ใช้งานออนไลน์มีความหมายมากขึ้นความทะเยอทะยานของ Facebook นี้ไปไกลกว่านั้นแม้ว่าโครงการขนาดใหญ่นี้จะใช้เวลาเป็นจำนวนมากในการสร้าง ซึ่งรับว่าอาจใช้เวลามากกว่าหนึ่งทศวรรษเนื่องจากความสำเร็จต่างๆต้องถูกตรวจสอบด้วยปัจจัยการทำงานในด้านต่างๆเสียก่อนซึ่งจะทำให้บริษัทจำนวนมากสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างปลอดภัยที่ผ่านมา Facebook พยายามสร้างโครงการ Cryptocurrency ของตัวเองแม้ว่าจะถูกวิพากษ์วิจารณ์มากมายตลอดหลายปีที่ผ่านมาเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวหรือการขาดความเป็นส่วนตัว ดังนั้นประเด็นหลักประการหนึ่งของเมตาเวิร์สที่กำลังจะมีขึ้นคือวิธีที่มันสามารถลดปริมาณข้อมูลที่ใช้ให้น้อยที่สุดร่วมสนับสนุนช่องคริปโตเทสของเราผ่านทาง True Wallet และพร้อมเพย์ได้แล้ววันนี้ ขอบคุณที่กดติดตาม